สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องสายซูม OFFICIAL ครับ อันนี้คือเบื้องหลังของ MV สาวขายข้าวจี่ครับ นี่ครับ เบิ่งเลย อันนี้ก่อนที่สิเอาไปเข้าฉากครับ ผมก็ต้องมาเฮ็ดก่อน เบื้องหลังครับ มาจี่ซะก่อน นี่ครับ เป็นเบื้องหลัง MV เล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวขอตัวจี่ข้าวก่อนครับ นี่ครับ ตอนนี้ โอ้ ใส่ไข่แล้วเป็นตากินเนาะ
แม่น
โอ้หอมเลย
คล้ายๆเราเป็นตากินครับ
โอ้ บรรยากาศสุดยอดครับ
ยามกินข้าวจี่พู้นล่ะ
เบื้องหลังของก่อนสิมาเป็น MV ครับ
บล็อกสเตทครับ สั่วสิดังไฟได้
บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าเพิ่นสิมาจี่เองเดะ นักแสดง ต้องต้องจี่ไปท่าเพิ่นครับ โอ้ เป็นตาแซ่บครับ เหลืองเลย บรรยากาศก็ฝนตกบ่นี่
ตก
ฮะ
ให้เลยเอาอีกชั่วโมงหนึ่ง
เป็นบ่ค่อยมีแดดครับครึ้มๆ ลม
ฝนตก ตก เออเถียงถ้าเบิ่ง
โอ้ ข้าวจี่ไหม ข้าวจี่ก็มีแล้วเหลือแต่ผู้สาวเท่านั้นล่ะครับ เดี๋ยวจั่งท่าเบิ่งกันว่า ผู้สาวใดสิมาเข้าฉาก สาวทางใดสิมาขายข้าวจี่ สาวผมสั้นสาวผมยาว สิเป็นผู้ใดก็รอลุ้นกันครับ เป็นตาแซ่บแท้ล่ะ เสร็จแล้วครับข้าวจี่ พร้อมเข้าฉาก เป็นตาแซ่บ เป็นหยัง
เอาเหลืองๆมานะ
สิบ่ไหม้ติ
เดี๋ยว
ป๊าด เดี๋ยวเราไปให้ครูเอก่อน
หอนี่แหละ นอนอยู่หอ
ครูเอเสร็จแล้วครับ ครูเอ
เอาแบบกรอบๆ
เลิศ
เอาแบบกรอบ
ไม่ไปวางไว้บนเตาอ่ะ
กลัวมันไหม้
ๆไม่ไหม้หรอก
ข้างๆไงเธอ
เอาเอาแบบไม่บ่ท่าใครกันเอาแบบใหม่ๆให้เจ้าก่อนสองก่อนเนี่ย
ข้าหมด
เอาเอาจี้ให้เพิ่นอีกนะ เพิ่นสิกินบัดนี้ แบบบ่ทาไข่ โอ้ เลิศว่าซั่น อันนี้ก็ของซ้อครับ
ไปกินไป
ยามกินข้าวจี คงแซ่บอีหลีจับใจ ข้าวจีน้องฮ้อนฮ้อนใหม่ๆก้อนละเท่าใดขายดีจีบ่ทัน เบิดนี้ก็สิเมาจีแล้วก็สิเอาเว้ามา ยามกินข้าวจี คงแซ่บอีหลีจับใจ ข้าวจีน้องฮ้อนฮ้อนใหม่ๆก้อนละเท่าใดขายดีจีบ่ทัน เบิดนี้ก็สิเมาจีแล้วก็สิเอาเว้ามาจักพันเสียเอกคนนี้ไม่อันสองพันสามพันว่ามา
ต้องดำน้ำลงไปแล้วแหละป๊อป
จะมีคนโกรธ บ่น้องมีหรือยังคนจองคันมีเจ้าของอายคงบอกลา
เชื่อกูสิ โผล่มาจากในน้ำอ่ะ
ให้อายเมาบอหรือว่าบอก็บอกอายมาถ้ามีเจ้าของอายต้องขอลาจะกลับไปหาสาวขายเขาโป
วัดหันไปทางนู้นแล้วค่อยหันกลับมา
ให้อายเมาบอหรือว่าบอก็บอกอายมาถ้ามีเจ้าของอายต้องขอลาจะกลับไปหา
เปลี่ยนแนวทางมองบ้าง
หวานเดี๋ยวให้นางเอาค้างบวบว่านั่นไงเป็นนางทำค้างแล้ว ทำค้าง นี่แหละหมู่บ้านนี่กวนแม่เมิดมือแม่น่ะ
โอ้แสงแจ่ม
ปลาขึ้นมาปุ๊บ
ใครเอาอะไรมาให้
มุมนี้หัวล้านครับ เบิ่งมุมให้แหน่เด้อ
นี่มะเขือนะนี่
เออหามุมให้แหน่
มะเขือยาวด้วยนี่ไอ้มะเขือ
แบบนี้
มะเขือ
เจ้า เออเออได้ได้
โอเค
เก็บไว้
ส่งสิรุดดาด
โอเคครับพี่เข็มห้าสี่สามมาเลยครับ ไม่เอาเพลงก็ได้ครับ เอาเอาเอาแค่เดินมาเฉยๆก็พอครับ ดึงหน้า
ยังเห็นพี่เข้มอยู่หลบอีกนิดนึง โอเคพี่เข้ม มาเลย
เอาดิ
บ่เวียนเอาเขา